สวัสดีครับทุกคนคำเตือนคลิปนี้เราเล่นเกมกันเพื่อความสนุกเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นอย่างใดเลยขอให้ทุกคนที่เป็นเด็กเล็กผู้พิการผู้ท้องผู้มีครรภ์ผู้บรรจุครรภ์ผู้ อะไรสักอย่าง ใช้วิจารณจักรยานในการรับชมด้วยนะครับหากทำอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยจุกรูไปรับชมกันเลย
เย้
Mind&Nat
โอ้ยเจ้าน้องหมาน่ารักจังเล
ว้ายน่ารักมากเลยเจ้าน้องหมานี่พ่นสเปรย์ใส่น้องหมาไปเลย
ย ฮ่าฮ่า เฮ้ย
ว้ายวันนี้เป็นทาสหมาแหละ
ใช่ฉันก็เป็นทาสหมาฉันก็ชอบโอ้สนใจฉันก็หน่อยส
โอิ้ยใช้ก็อยู่นิ่งๆสิเดี๋ยวมันก็สนใจ
เอาเหรอเอาเหรอโอเค
โอ้
ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรนะโอ้มันไปไล่แมวนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ไม่โอ้ไม่เออ
มันนี่ไม่ใช่ทาสหมาแล้วชายเกิล
โอ้หมาพวกนี้มันโหดเกินไปฉันก็ว่าเราต้องฝึกมันนะ
โอ้จะอยู่กับเจ้าแมวตัวนี้ได้ไหมอยู่ได้เห็นไหมเนี่ย
เอ๊ะ
โอ้ตายแล้วน่ารักจังเลยอยู่ด้วยกันได้ด้วย
เมื่อกี้มันอาจจะ
มันจะอาจจะเป็นคู่อลิคู่อลิเก่าคู่อลิเก่าโอ้
โอ้จริงด้วยจริงด้วย
แมวก็น่ารักมันนี่ชอบมากเลย
โอ้
อุ้ยพูดถึงหมาถึงแมวเนี่ยชายก็รู้จักจุ๊มเหม่งไหมจุ๊มเหม่งมีอะไรจุ๊มเหม่งมีอะไรจุ๊มเหม่งมีอะไร
ตกกระจายหมดเลย โอ้รู้จัก ฉันก็ชอบหมาก็ต้องรู้จักจุ๊มเหม่งส
ครับขี่คอหมา
ิ ฮะไม่เธอขี่หลังหมาขี่หมาหรือขี่ม้าน่ะ
ไปเอากุกกัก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  ขี่ม้าเหรอ
ฮ่า เออเออ
โอ้หมาตัวนี้ตัวไวจังแฮะ
ไอตัวใหญ่ขึ้นเฉย
นั่นน่ะสิ โอ้แต่ไม่เท่าจุ๊มเหม่งหรอกบัดดี้ชอบจุ๊มเหม่ง
ฮ่าฮ่า
จุ๊มเหม่งมีอะไรจุ๊มเหม่งมีอะไร
นี่ถ้าฉันก็อยู่กับน้องหมาแบบนี้ทั้งวันฉันก็อยู่ได้
ฮะ บัดดี้ก็อยู่ได้บัดดี้ชอบ
งงงิงงงงิงงงงิงเจ้าหมาน้อย
ใช่เจ้าหมาน้อยงุงงิงโอ้
เออ
โอ้ชายเกิล
เออ ว่าไงบันนี่
ไอ้เจ้าตัวนี้คือจุ๊มเหม่งไหมเนี่ย
เอ๋
จุ๊เหม่งมีอะไร จุ๊เหม่งมีอะไร
จุ๊มเหม่งใช่
โอ้จุ๊มเหม่งมีอะไรจุ๊มเหม่งมีอะไรจุ๊มเหม่งมีอะไรสรุป่มีอะไรจุ๊มเหม่ง
ฉันก็จำได้ ใช
จุ๊มเหม่ง
โอ้ game master ใจดีกับเรามากเลยแค่บอกว่าเราอยากเล่นกับหมาอยากเล่นกับจุ๊มเหม่งก็มา
ใช่จุ๊มเหม่งเล่นกับบันนี่หน่อยสิ
เล่นเล่นเล่นกัน
เล่นแรงไปหน่อยแฮะ
เอ๊ะบันนี่ จุ๊มเหม่งน่าจะเล่นกับเธอแรงเกินไปเดี๋ยวฉันเล่นกับจุ๊มเหม่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะ
อันไหนใช้ก็เล่นเซ
อะจุ๊มเหม่งมีอะไรจุ๊มเหม่งมีอะไรโอ้โอ้ยาย
ว้ายจุ๊มเหม่งมีอะไรอะชายเกิล
ฉันก็ไม่รู้แต่แน่ๆตอนนี้ฉันก็ไม่อยากรู้แล้วนะ
โอ้จุ๊มเหม่งไล่ฟัดน้องหมาเป็นโดมิโนเลยดูสิ
โอ้ตายแล้ว
ล้มเป็นโดมิโนเลย ชายเกิลไม่เหมือนจุ๊มเหม่งที่บันนี่รู้จักใน TikTok เลยสงสัยตัวนี้เป็นร่างโคลนแน่นอนเลยนะ
ใช้ก็ว่านะ game master น่ะ
ต้องสร้างจุ๊มเหม่งเพื่อให้มาจัดการเราแต่ไม่ใช่จุ๊มเหม่งจริงๆนะ
นั่นน่ะสิจุ๊มเหม่งตัวจริงออกจะน่ารักน่าเอ็นด่
ใช อุบันนี้ก็อูยากเล่นกับจุ๊มเหม่งตัวจริงแต่ตัวนี้ไม่เอาแฮะแสดงว่าเราต้องหนีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ก็ว่างั้นแหละที่มีน้องหมาออกมาเยอะๆตอนแรกก็เหมือนเป็นลางบอกเหตุไว้แล้วเป็นคำใบ้เป็นหินน่ะว่าจะมี่ตัวอะไรออกมา
ถ้าเราไม่ อะไร ใช เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนจุ๊มเหม่งอยู่หลังบันนี่ชายเกิล ไปดีกว่า
ไปด้วยจ้า
วายไม่ต้องเลยจุ๊มเหม่งมีอะไรบันนี่ไม่รู้หรอกจุ๊มเห้ม่งมีอะไร
เย ย
จุ๊เหม่งมีอะไร
ดูสิถามใหญ่เลยจุ๊มเหม่งมีอะไรอ่ะ
จุ๊เหม่งมีอะไร
โอ้ฉันก็ไม่อยากรู้อะไร
มือถือสั่นขอรับมือถือแป๊บน
แล้ ว โอ้บันนี่เธอึรีบมาโอ้เธอไม่น่าหยุดรับมือถือตอนนี้เลยนะโอ้ย
ง
จุ๊เหม่งมีอะไร
โอ้
จุ๊เหม่งมีอะไร
บัน นี่นะรับมือถืออะไรตอน
จุ๊เหม่งมีอะไรชิบชิบ
นี้โอ้ขนาดฉันก็ไม่ได้รับมือถือจุ๊มเหม่งก็ตามมาทันไม่น่าหยุดรอเลย
ในมือถือสั่นนะเมื่อตะกี้นะ
โอ้บันนี่เธอรับมือถือใครนะใครโทรเข้ามาเหรอโทรเข้ามาระหว่าง
เกมมาสเตอร์หลอกล่อให้บันนี่โดนจัดการนะโอ้บันนี่จะไม่หลงกลอีกแล้ว
โอ้ยเธอนะในเกมเขาวงกตแบบเนี้ยเราอย่าวอกแวกเด็ดขาด
โอเคงั้นเริ่มกันใหม่
โอเค
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แสดงว่า เจ้าหมาจุ๊ม เหม่งตัวนั้นต้องอยู่ในเขาวงกตชัวร์เลย
แน่เลยนะ
ว้ายแล้วเราจะเลื่อยไงเราต้องวิ่งทางไหนน่ะ
เย้ย นั่นน่ะสิแต่ถ้าอยู่ข้างนอกมันก็จะออกมาหาเราข้างนอกน่ะ
โอเคงั้น ไต่กำแพงเลยละกัน
โอ้ไต่กำแพงไต่กำแพง
เชิบเพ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 ิบ
โอ้
เชิบเพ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 ิบ ชายเกิลอยู่ไหน
อยู่นี่
เชิบเพิบเพิบ หากันไม่เจออะเด
อ่ะโอ้เจอแล้ว
เจอแล้วไปซี่รออะไรล่ะ
เอ๊ะจากที่อยู่ข้างบนเมื่อตะกี้ฉันไม่เห็นจุ๊มเหม่งเลยนะ
บันนี่ก็ไม่เห็นเอ๊ะเราเดินเป็นวงกลมไหมเนี่ย
เอ๊ะฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าเราเดินเป็นวงกลมอยู่
ใช่ไหมเนี่ยเราเดินเป็นวงกลมปะ
แล้วทำไมเราต้องเดินเป็นวงกลมฉันละแอบเวียนหัวเราจะเดินทางนี้ทำไมเราต้อง เดี๋ยวทางไหนอ๋อนี่เราเดินเป็นวงกลมของจริงเราต้องออกซ้ายหรือเปล่า
อ่ะใช่ใช่ใช่เราต้องออกซ้ายเราต้องออกทางซ้ายหรือขวานะ
ซ้ายสิขวาก็กลับทางเดินเป็นวงกลมน่ะ
ซ้ายเหรอ แต่ว่า ก็ต้องซ้ายแน่นอนเพราะว่าเราโดนดักรออยู่
จุ๊เหม่งมีอะไรจุ๊เหม่งมีอะไรชิบชิบ
ว้ายไปเถอะ
เย้ยไปสิเจอกันได้
โอ้ยดีนะเราวิ่งไว <laughs>
<laughs>
เมื่อกี้เขามาถามเลยว่าจุ๊มเหม่งมีอะไรแต่บัดดี้ก็ไม่รู้ <laughs> บัดดี้ก็วิ่งมาก่อนนะ
โอ้เขามาถามเหรอ
ใช่
ฉันว่า
เอ๊ะ
ถ้า
ผิดทางผิดทางผิดทางต้องทางนี้ทางนี้
ไปทางนี้ไปทางนี้ถูกไหม
ถูกแล้วถูกแล้วทางไหน
โอเคโอเคไปต่อไปต่อ
ไปต่อ
เอาเราพลัดหลงเหรอ
เอาทางพัดหลงใจก็นำเลยงั้น
โอเคโอเคมางั้นตามฉันมา
ไวมากใครจะไปตามทันอุ้ยหลงอีกแล้วไปไหนแล้ว
นี่อยู่ข้างหลังเธอเอาไปเธอนำเลย
อ้าว มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ โอ้ตายแล้วงงไปหมดแล้วนะทุกคนเป็นกำลังใจให้บันนี่ด้วยนะ
เป็นกำลังใจให้ชายเก้าด้วยโดยการกดไลค์ให้หน่อยสิ
ไม่ดูก็พอไม่ต้องกดไลค์หรอกคอมเมนต์มาบันนี่ก็ภูมิใจแล้ว ว้ายติด
โอ้นี่
ใช่ก็เธอขยับหน่อยสิเดี๋ยวนี้เธออ้วนนะกินเยอะ
อาจจะ โอ้ยโอ้โอ้
จื้อเหม่งมี
ยาย
ว้าย
อะไร
ตากัน
จุ๊มเหม่ง
จื้อเหม่งมีอะไรชุบชุบ
จุ๊มเหม่งมาจุ๊มเหม่งมีอะไรจุ๊มเหม่งมีอะไร
เย้ ย
โอ้ใช่ก็เธอถึงหอคอยแล้ว
ใช่ ฉันขอหนีขึ้นไปข้างบนก่อนหวังว่าจุนเมงจะไม่ตามมานะ
นี่เธอใช้ฉันเป็นตัวล่อหรือไง
เย้ยมาแล้วเอ๊ะฉันก็จะรอจุ๊มเมงขึ้นมาก่อนแล้วฉันก็จะโดดหนี
จื้อเหม่งมีอะไร จื้อเหม่งมีอะไร
จุ๊มเหม่งมีอะไร
เอ๊ะขึ้นมาสิขึ้นมาสิจุ๊มเมงเย้ย
ชายเกิลรู้ไหมว่าจุ๊มเหม่งมีอะไรนะนั่นนะเขาจะโชว์นะชายเกิลดูซิเข้าไปดูใกล้ๆซิชายเกิลจุ๊มเหม่งมีอะไรเขาจะเอาอะไรมาให้ชายเกิลดูนะเห็นไหมชายเกิลเธอเห็นหรือยัง
จุ๊มเหม่งมีอะไร เอ๊ะ เอ้ยตอนนี้จุ๊มเหม่งอาจจะอยากโชว์ของอะไรชายเกิลสักอย่างแน่ๆเลย
เห็นไหมเขาจะเล่นด้วยไหมเอ้ยจุ๊มเหม่งมีอะไรชายเกิลดูซิจุ๊มเหม่งมีอะไรดูใกล้ๆซิ
จื้อเหม่งมีอะไร จื้อเหม่งมีอะไรชุบชุบ
อะ ไร
<laughs> รู้แล้วไม่มีอะไร
วันนี้เธอก็หลอกล่อฉันหรือเปล่าน่ะ
ชายเกิลฉันว่าเราวิ่งหนีไม่ได้หรอกเพราะจุ๊มเหม่งพยายามจะเอาอะไรมาให้เราดูตลอดเวลาเลยน่ะ
เอ๊ะจริงด้วยแบบน้องหมาทั่วไปก็จะชอบเอานู่นเอานี่มาให้ดูน่ะ
ใช่ใช่ฉันว่าต้องเอา อะไรออกมานี่เรากั้นเลยใช่ไหมเราคือปกติแล้วเราต้องกั้นไว้ข้างนอกแต่นี่เรากั้นตัวเราไว้ข้างในนะ
เราอยู่ในกรงแทนน้องหมาเออมันก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่คราวนี้แหละเวลาคือเขาจะเอาอะไรมาให้เราเห็นนะเวลาเขาเล่นแรงๆเราก็จะได้ไม่เจ็บตัวด้วย
โอ้เจ๋งไปเลยเป็นไอเดียที่ดีเลิศประเสริฐสีมานีเด้งไปเลย
เป็นไงล่ะชายเกิลเจ๋งป่ะคราวนี้แหละก็เข้าไม่ได้แล้วทดสอบดิเด้ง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 
ให้ฉันก็รู้สึก ปลอดภัยออกก็ไม่ได้เข้าก็ไม่ได้
ปลอดภัยหายห่วง ถูกต้องดีมากง่ายสบายใจแล้วคราวนี้ดูซิว่าจุ๊มเหม่งจะเอาอะไรไหมเราดูเราต้องตั้งหน้าตั้งตารอนะชายเกิลรอแล้วรอเล่าเมื่อไหร่เขาจะมา
ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ เอามาแล้ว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 
โอ้ มาแล้วอุ้ยตายแล้วนั่นไงเขาจะโชว์อะไรให้เราดูไม่รู้ไง
จื้อเหม่งมีอะไรจื้อเหม่งมีอะไร
จุ๊มเหม่งมีอะไรที่แท้มีลิ้น
อาจจะโชว์ลิ้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่อุ้ยขนปุกปุยน่าเล่นมากเลยแต่บันนี่ไม่เล่นนะขอบอกไว้ก่อนเล่นแรงตัวใหญ่กว่าบันนี่บันนี่ไม่เอาด้วย
ฮ่าบันนี่ฉันว่าเราอยู่ในเนี้ยก็ปลอดภัยดีถ้าจุ๊มเหม่งมาจุ๊มเหม่งก็เข้าไม่ได้หรอก
ใช่ ใช่รู้สึกปลอดภัยมากเลย ขังจุ๊มเหม่งไว้ข้างนอกสมน้ำหน้าโดนอยู่ข้างนอก <laughs> เอ๊ะต้องสมน้ำหน้าใครนะ
เอ๊ะนั่นน่ะสิอ๋อบันนี่ถ้าตอนนี้เธอก็ได้อยู่ใกล้จุ๊มเหม่งแล้วเธออยากมีรูปกับจุ๊มเหม่งไหมล่ะเดี๋ยวฉันถ่ายให้
อู้ถ่ายรูปกับจุ๊มเหม่งได้เลยจุ๊มเหม่ง ใกล้ใกล้เข้าหน่อย ถ่ายเลยถ่ายเลย
อาเช
อีกรูปหนึ่งขอเจ๋งๆเลย1
อาเช
2 3
อาเชอ้าย
รูปนี้ได้ไหม
โอ้รูปสุดท้ายมันฉันไม่น่าได้นะ